พาไปเที่ยวที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นวัดไทยสัญชาติมอญเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกราบหลวงพ่อหายนะครับเป็นหลวงพ่อพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับและเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีเลยทำไมถึงชื่อว่าหลวงพ่อหายอยากทราบไหมครับติดตามกันเลยในช่วงนี้ครับ
พระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกรณมานมัสการหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์
มีสองคนผัวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณโดยสนิทสนมกันตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้าน เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์
อืม
เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่ง
อืม
แฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอะป่วย เข้าห้อง ไอ ซี ยู
อืม
ตอนนี้กำลังเข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู เตรียมจะผ่าตัดเพราะว่า หมอบอกว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
ก็นึกไปนึกมาก็นึกเรื่องบุญเนี่ยนะ
ครับผม
เอ๊ะถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอานิสงส์ทางหนึ่งก็ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกแล้วก็บอกกับเขาว่า
อื ม
เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหม บอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออานิสงส์บุญอันนั้นจะได้เกิดขึ้นกับเรา
หุย
แล้วแฟนเขาก็ไปกำลังเข็นรถเข้าห้อง ไอ ซี ยู อ่ะแฟนเขาไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่
ครับ
ก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขายักหน้าโอเค
หุยพระอาจารย์ผมขนลุก
อ่าแล้วเสร็จ
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็ แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้ว
ครับผม
บอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลนั้นนะช่วยหนุนนำให้ปลอดจากอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้อง ไอ ซี ยู ก็ปรากฏว่ามันหายยังกับปลิดทิ้งเลย
หุย
ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรเลย
อาจารย์
มันเหมือนกับมันหลุดลุบไปเลยอ่ะ
เหรอฮะหุยอาจารย์ผมขนลุกจริงๆด้วยคืออยู่ดีก็คือ
อ่า อ่า
ให้ให้เขาถวาย
อ่า
พระให้กับวัด
อ่า
และอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัด
อ่าใช่กำลัง
แล้วก็หาย
อ่าแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณมามาที่วัดเนี้ยแล้วก็มาถวายอีกทีเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่
อืม
โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมาย
อ๋อ
ก
ตอนแรักคือยังไม่มียังไม่มีชื่อใช่ไหมครับ
บโยม ยังไม่มีชื่อ
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเลขานิเทศมาวัด
ครับผม
ก็เลยถามอาจารย์ ทำไมชื่อหลวงพ่อหาย
แปลกดี
ก็เลยเล่า
โอ้
ให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง ยูทูบ ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา แล้วอาจารย์ลักษณ์ก็บอกว่าถ้าจะมาไหว้หลวงพ่อหาย
ครับผม
ให้มาอธิษฐานเอาน้ำมนต์นั่นก็จึงเป็นเหตุให้เกิดน้ำมนต์ขึ้นมาฉะนั้นอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือก หรือไม่มีที่พึ่ง
อืม
ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระล้างร่างกายเนี่ยจะปลอดภัย จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาต อธิษฐานก่อนครับ